สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกม Dead by Daylight นะคะ แล้ววันนี้คุณแม่ก็เลือกเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเฟิงหมินนะคะ เฟิงหมินเนาะ ชื่อเฟิงหมิน โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ เดี๋ยวมาดูว่าคุณแม่จะผ่านด่านได้สักเกมไหมนะนะคะ โอเค เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ยังไม่มีคนเลย ไม่รู้มันจะมีไหมนะคน ภาวนาให้เราได้เล่นนะคะ เพราะว่าโหมดนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีคนเล่นหรือเปล่ามีด้วยนะคะ โอเค หน้าล็อบบี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แม่พิมพ์คุยกับเขาได้หรือเปล่าลองดูสิ น่าจะพิมพ์คุยได้นะคะ ไปรีบไปกันเถอะ แม่เอากล่องยามานะคะวันนี้ แม่เอากล่องยามา ออกอะไรแต่ฉันไม่ออก ไม่รู้ว่าฆาตกรจะเป็นใครนะคะ ด่านไหนนะ อันนี้เป็น buff นะคะ เป็น buff passive นะ passive ของแต่ละรอบนะคะ แต่ละแมตช์นะคะ ไม่เกี่ยวกับตัวละครนะ หมายถึงว่า buff ทั้งหมดนะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนด้วยเราด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เด็กๆเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเด้อ ไม่รู้จะเป็นผีตัวอะไร แอบกลัวอยู่ ขออย่างเดียวอย่าเป็นอีตัวที่มันเป็นถือปืนน่ะ แม่กลัวมากเลย โอ้ย ด่านนี้แคบด้วย ตอกแรมคินเนี่ย แม่ไม่ชอบเลย ได้ยินเสียงหรือเปล่าเดี๋ยวแม่จะรีบไป ซ่อมเลยนะคะ รีบซ่อมเลย โอ้ยฆาตกรอยู่ใกล้ๆเลยเหรอ โอ้ย หนุ่มเกาหลีนี่หว่า หนุ่มเกาหลีนะคะ หนุ่มเกาหลีจะบวกแม่แล้วเด้อ ไปก่อนเด้อหนุ่มเกาหลี เอา <laughs> หนุ่มเกาหลีจะบวกแม่แล้วนะ อะไรวะ อุ๊ยตายแล้ว หนุ่มเกาหลีจะบวกแม่แล้วนะคะเด็กๆ มันไม่เห็นแม่หรอก น่าจะไม่เห็นแม่นะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย อุ้ยมาถึงก็โดนลากเลยแม่ โอ้ย ขอให้หลุดเถอะขอให้หลุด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 อีกนิดเดียว หนีฉันจะหนีแล้วโอ้ยเจ็บ ขอให้เธอตามไม่ทันนะ มันตามแม่ทันว่ะเด็กๆทำไงดีอะ ไม่ไหวแล้ว เพื่อนปั่นไฟได้แค่อันเดียวเองนะคะเด็กๆ อ๋อโอเคฆาตกรไปทางนู้นแล้วเดี๋ยวแม่ปั่นไฟต่อเลย โอ้ย มันคืออะไรไม่รู้ว่าสารห้ามเลือดแต่เลือดก็ยังไหลอยู่นะ แต่ดีอยู่ตรงเครื่องนี้มันค่อนข้างแบบว่า ทำคนเดียวได้นะคะ แล้วมันก็อยู่ในบ้านด้วย ตอนนี้เหลืออีก3เครื่องนะที่เราต้องซ่อมที่ปั่นไฟนะคะ โอ้ยตายแล้วเลือดแม่ออกตลอดเวลาเลยอะ ชุดสวยมากเลยนะคะแม่ได้ฟรีมานะคะเด็กๆไม่ได้เติมเงินเด้อ สุ่มได้มามันการันตีนะคะเหมือนเปิดครบเท่าไหร่200ครั้งมั้งมันจะให้แบบการันตีหน้าตู้เลยนะคะ อุ๊ย อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีรู้แม่ยังไม่รู้นะคะว่าใครปั่นไฟต่อ โอ้ยฆาตกรอยู่แถวนี้เหรอ อะไรวะ พวกแกคุยอะไรกันเนี่ย แม่ต้องหาตู้ยาแล้วอะ เสร็จเถอะฉันจะได้ไปหายาไปหายาข้างบนก่อน ไม่ไหวโอ้ยมันอยู่ข้างบนนู้น มันกำลังมาหาแม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่มียาเลยเด็กๆกูมันอยู่ใกล้แม่มาก อยู่ใกล้แม่มาก นี่ประตูปะ อ๋อนี่มันประตู ตู้ระเบิดทางนู้นแล้วนะคะเดี๋ยว เราไปหายาต่อก่อน ส่วนใหญ่ยามันจะอยู่ตรง อะไรไฟข้างหน้า ด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่ารอดยากมากลูก ทางออกเปิดแล้วแล้วไงต่อฉันขอล้างโทเทมก่อน แม่ไม่รู้ว่าชาล้างโทเทมคืออะไรนะคะ เพราะแม่เล่นไม่เป็นเนาะ ใครรู้อธิบายแม่หน่อยแล้วกันนะคะ ไปละ ต้องรีบไปก่อนนะคะ นี่ไง โอ้ย ประตูเปิดแล้วนะ ไปดีกว่าปะ เธอไม่ต้องซ่อมแล้วไปแล้ว อะ ได้อยู่นะ ถ้าซ่อมก็ดีอยู่ เธอจะได้คะแนนนะคะ ขอบคุณอยู่ไหนทำไมของแม่ไม่มีขอบคุณแล้ว ของแม่ไม่มีขอบคุณไปกันเถอะ โอ้ยผ่านแล้วนะคะ ผ่าน3คน คุณนั้นก็เลือดออกเหมือนกันนี่ โอเค ผ่านหมดนะคะ ทุกคนรอดหมดเลย4คนนะ รอดหมดเลย4คน ก็ดีอยู่นะคะ เราขอเชิญไม่เอา ปลดล็อก perk อะไรเอ่ย perk อะไรเอ่ยเดี๋ยว เอาสีม่วงมาเลยเนาะ สีม่วงน่า จะแรงมาก คราวหน้าละกัน โอเค เดี๋ยวต้องซื้อ item เพิ่มนะคะ item เพิ่มแม่เป็นกล่องยาเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเลย ซื้อสักหน่อยแล้วกัน แม่เป็นสายซ่อมกับสายฮิวนะคะ ดังนั้น ไฟสายไฟเสยอย่างนี้แม่ก็จะไม่ซื้อ อันนี้ ไฟฉายแม่ก็ไม่ได้ใช้นะ เหมือนไอเกมคอมพิวเตอร์ไฟฉายมันใช้ได้ดีนะ แต่พอมาที่ ในเกมเนี้ย ในเกมมือถืออ่ะ มันไม่ได้สะดวกใช้ขนาดนั้น ไฟฉายมันใช้ยากนะคะ เอาแค่นี้แหละ เริ่มเลย วันนี้เฟิงหมินใช้ฟรีนะคะ เดี๋ยวถ้าแม่มีเงินแม่จะซื้ออยู่อีก เท่าไหร่เนี่ย 8,435 เหลืออีกประมาณ575 นะคะ 575 อันแม่จะได้ซื้อเฟิงหมินแล้วนะคะ ที่ซื้อเพราะว่ามันมีชุดสวยเนี่ยแหละ แม่ก็เลยจะเล่นบ่อยๆ แล้วแม่ก็แอบไปดู spoil มาแล้วนะคะว่าเฟิงหมินนะเขาบอกว่ามันเป็นตัวปั่นผีนะ แต่แม่ก็ทำไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็นหรอก เน้นแบบ survivor ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ นะคะ เดี๋ยวดูกันว่าจะมีไหมคน อีกสักตาหนึ่งนะคะ เผื่อมันมีคนเข้ามาเล่นด้วยนะ แต่ไอเกมนี้มันก็เติมถูกนะเด็กๆไม่ได้เติมแพงนะคะ เท่าไหร่35ก็ได้ประมาณ100ป่ะ ก็หมุน พวกต่างๆได้เยอะอยู่นะคะ ก็ไม่แพงเท่า ROV หรือเกมอื่นๆเลยนะเกมนี้ ค่อนข้างดีเลย เอ๊ะทำไมคนมันหานานจังเลยวะ จะมีคนเล่นกับเราไหมนะ ได้มา3คนแล้วตอนนี้ขาดอีก2คน ฆาตกรกับ ผู้รอดชีวิตเนาะ อีก2คนนะคะ รออีกนิดนึงนะคะตอนนี้ ภาวนาให้มีคนมีแล้วนะคะขาดคนเดียว ขาดคนเดียวได้อีกแป๊บเดียวนะคะ ขาดอีกคนเดียวเท่านั้น โอ้นานอยู่อ้อมาแล้วนะคะ เตรียมพร้อมไปเลยเนาะ อ๋อมีแม็กโทมัสมีเฟิงหมินเหมือนกันแต่แม่เป็นตัวท็อปนะคะเพราะว่าชุดท็อปอุ้ยมันมองแม่ด้วย <laughs> นี่นะเหรอนมนภาน่ะที่ใส่ชุด สีม่วงๆมาน่ะ <laughs> แล้วก็มีซารีน่านะคะซารีน่าเคสเซอร์แม่ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ มันแอบมองแม่อีกแล้วว่าอีชุดเขียวน่ะ ชุดหล่อนสวยตายแหละ <laughs> โดนกันซีนนะคะ เราจะมาเป็นเฟิงหมินเหมือนกันไม่ได้ แต่เฟิงหมินฝั่งนู้นก็ไม่ได้เอาอะไรมานะคะชื่อเล่นชื่อว่าจุกลู่ หนีเร็วอันนี้มันบวกประสบการณ์เลือดโบนัสด้วยนะคะ ภาวนาอย่าให้มันเป็นด่านแคบๆนะคะอยากเล่นด่านที่มันกว้างๆจะได้เดินง่ายๆเนาะ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะแต่ละแมตช์เนี่ย แม่ก็ไม่รู้ว่ามันเพราะเซิร์ฟเวอร์หรือมันเพราะอะไรมัน แมตช์ช้ามาก โอเค อุ้ย อย่าบอกนะ เอาอีกแล้ว ด่านเดิมอีกแล้ว ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย แล้วอยู่ชั้นบนด้วยนะประเด็น ไม่เป็นไรหรอก แล้วมันอยู่ชั้นบนก็อยู่ชั้นบนมาแล้วอะเนาะ ทำไงได้ เราห้ามเขาบ่ได้ดอก เขาเป็นคนเลือกแมป มันจะแรนดอมแมปนะลูกนะ เราไม่สามารถเลือกเองได้นะคะ ดังนั้นต้องทำใจนิดนึงเนาะ อีกาเนี่ยมันตัวช่วยผีนะคะ อีกาเนี่ย ตอนนี้ โอ๊ย อะไรอะ ตอนนี้แม่ไม่รู้ว่าผีอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าผีมันอยู่ที่ไหนมันหัวใจมันจะขึ้นเนาะ โอเค ซ่อมคนเดียวก็ได้ หวานๆ เดี๋ยวหาทางหนีทีไล่ก่อน ถ้าสมมติว่ามันมาทางนู้น แม่จะไปทางนู้น แต่ต้องดูตัวเองก่อนนะ เป้าหมายไม่ใช่แม่ด้วยประเด็นน่ะ อีกา มึงมาอยู่ตรงนี้ทำไม อีกา ออกไป โอ้ย มาอยู่อะไรใกล้ไม่ใกล้มาใกล้แม่วะ อีกาเนี่ย แรงมาก ใครส่งแกมา มันไปแล้วอีกาน่ะ โอ้ย ทำแม่จิตใจวุ่นวายไปหมด อุ๊ย กล่องก็อยู่ตรงนี้ เอามาแล้วเหรอน้องเฟิงมิน หล่อนจะมาช่วยฉันเหรอ <coughs> ตายแล้ว อย่าบอกนะว่าแกเอาผีมาด้วยนะ อย่าเด็ดขาดนะ โอ้ยเร็วอยู่นะคะ แต่ว่าในความเร็วอ่ะ มันก็ยังมีความช้านะ เพราะว่าเพื่อนที่เหลือเขาก็ไม่รู้เขาว่าไขเข้าไขที่ไหนกัน อ้าว อีห่า อีเฟิงมิน คือบ่ไขต่อล่ะบัดทีนี้ แล้วมาให้แม่ อุ้ย ฆาตกรมันเห็นเราปะเนี่ย โอ้ย อีห่าเห็นแกของใส่ อุ้ย มันใกล้แม่ว่ะ โอ้ย หนีก่อนเด้อ โอ้ย แล้วคนที่เหลือนะ มันจะมีความได้ยินเสียงผีอยู่นะคะ เด็กๆ บางทีอ่ะ ผีมันก็ได้ยินเสียงเรา เราก็ได้ยินเสียงผีเหมือนกัน ต้องเข้าไปไขที่เดิมอะ ที่นี่ป้าที่มันมีตู้เดียวอ่ะ แม่จำไม่ได้นะ มีกี่ชั้นเนี่ยหลังเนี้ย ไม่มีนะ ไม่มีนะคะ เดี๋ยวแม่ลองไปแอบดูถ้ามันแอบเนี่ย อ๋อ มันมีชั้นล่างด้วย ชั้นล่างมีตู้หนึ่งนะ นี่ไง เราสามารถไขได้นะคะ ทำไมเหมือนอีนี่มันรู้นะว่าแม่อยู่ที่ไหน มันมีอะไรบางอย่างหรือเปล่า เอ้า ตายแล้ว เดี๋ยว มันอยู่ชั้นบนนะมันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ชั้นล่าง แค่ตกใจเฉยๆนะคะ แต่ที่เหลือเหมือนมันก็ไม่ได้ไขปะ มันทำภารกิจอยู่หรือเปล่าอีพวกนั้นน่ะ มีแม่กับอีเฟิงหมินสองเนี่ยสองคนเองที่ไข เครื่องอยู่ แกมโบกับซีลอต รับบทนางไข โอ้แต่ว่าแปลกอ่ะ มันให้กดแบบมืออาชีพบ่อยมากเลยนะ เออมันให้กดแบบมืออาชีพบ่อยมากเลย โอ้มันเพื่อนก็ขายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว เราต้องย้ายออกนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคได้อยู่นะได้อยู่ สรุปแล้วก็คือแม่กับอีเฟิงหมินสองเนี่ยมันไข่กันอยู่สองคนทั้งเกมมั้งเนี่ย แต่ว่าอีซีลอตเนี่ยมันโดนฟันไปแล้วทีหนึ่งอ๋อซีโร่ทูแอนด์ฮีโร่ มันชื่อว่าซีโร่ทู เสียดายว่าถ้ารู้ว่าถ้ามีเพื่อนมาไขด้วยนะแม่เอาอันนั้นมาละ ที่ช่วยไขอ่ะ ของแม่ตรวจสอบทักษะดีจะครบแล้วนะคะ เนี่ยได้กดบ่อยมากเลยปกติมันจะไม่ได้กดบ่อยขนาดนี้นะ หรือว่ามันต้องมีอีเฟิงหมินด้วยกันวะ ฆาตกรอยู่นู่น เดินผู้โวเพเว่ไปไม่ได้เด้อ แล้วชุดแม่ก็สีม่วงด้วยประเด็นน่ะ ลองเข้าไปในบ้านหลังนู้นด้วยไหม เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง เครื่องเดิมนะที่เรามาขาย แต่แปลกอะรอบเนี้ยเหมือนแบบเนี่ยมันได้ตึงตลอดเลยอะเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่า skill หรือ buff อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ แม่ได้กดตึงบ่อยมากเลยปกติไม่ได้ถี่ขนาดนี้ สรุปคือแม่กับอีเฟิงหมินช่วยกันไข2คนนะคะทั้งเกมนะคะ ตอนแรกก็จะแอบเกลียดมันอยู่เพราะว่ามันใส่ชุดสีเขียวที่แม่ตามหาอยู่ มันก็คงจะเกลียดแม่ที่แม่ใส่ชุดสวยกว่ามันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดแรงกว่ามันนะ เป็นชุดที่แรงที่สุดต้องเปิด200รอบถึงจะปิดอ่ะ อันนี้ ของมันนะ50ของแม่200เดี๋ยว เราอย่าไปตื่นเต้นมากนะคะ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็หยุด <laughs> สูงสุดแล้ว ขายสูงสุดแล้ว แต่ดีนะทีมอ่ะ มัน ไออีสองคนนั้นอ่ะ มันไม่ช่วยไขก็จริง แต่ว่ามันก็ทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยที่จะไปเอามันลงจากแขวนนะคะ มันน่าจะเป็นตัวล่อมากกว่านะสองคนนั้น บางคนแม่ก็เจอแบบ คนเล่นแบบหลบเก่งมากแบบ คือเป็นผีจนท้ออ่ะ เอาพูดตรงนะ มันมาแล้วมันมาแล้วค่ะเด็กๆ ผีมันอยู่ข้างบนนะ โอ๊ยประตูอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้อะค่ะ ไขก่อนเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบัฟแบบว่าถ้าเราขยับแรงเงี้ย ผีอ้า แล้วทำไมแม่วิ่งช้าจังเลยวะเนี่ย เอ้า ผีมันตามมาแล้วแก ไปสิแก อยู่ทางไหนประตูอะ รีบไปเถอะประตูอยู่ไหน ตายแล้วประตูอยู่ที่ไหนปะเนี่ย โอ้ตายแล้วประตูอยู่ที่ไหนวะ เอาแล้วแกมาเดินชนทำไมเนี่ยนางเฟิงหมิน ประตูอยู่ที่ไหน พาฉันไปเดี๋ยวนี้ ตายแล้ว ประเด็นคือหาประตูไม่เจอด้วย หรือว่าเราต้องกลับไปทางโน้นวะ มันไม่มีทางไหนบอกเลยอะดิ มันมีคนออกไปแล้วคนนึงอะ งั้นเราวนกลับไปทางเดิมได้ไหม นี่ปะ โอ้ยตายแล้ว แม่เดิน เฟิงหมินเดินช้ามาก ไม่อยากจะบอกเดินช้ามาก เล่นตัวอื่นก็ไม่เดินช้าขนาดนี้มาก่อน ตัวนี้เดินช้าที่สุดแล้ว ขอร้องอย่าดักฉันนะคะ มันมีเวลาจำกัดเนาะ เราต้องรีบออก อันนั้นไง ใช่ไหมประตูไหมประตูปะ อุ๊ยประตูยังไม่เปิดเลยฮามึง โอ้ยฉันต้องทำเวลาแล้ว ให้ตายเถอะ ประตูเปิดแล้วแล้ว โอ้ยประตูเปิดเถอะอีเฟิงหมิน มันหนีออกไปแล้ว อุ้ยเหลือแม่คนสุดท้ายด้วย โอ้ยเกือบไม่รอดนะคะ เกือบไม่รอดเนาะโอ้ยตายแล้วหนีออกมาได้คนสุดท้ายด้วย ดูดิแม่ได้คะแนน อันดับ4นะอันดับ4เอ้ยอันดับ4จากทีมนะคะเพราะว่าช่วยน้อยสุดแต่แม่ไขเยอะสุดนะ ก็โอเคนะคะสำหรับแมตช์2แมตช์ที่จบไปก็สนุกมากเลยนะคะเด็กๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ เดี๋ยวเอาอันนี้นะคะ ค่อยๆไข perk ไปเรื่อยๆเนาะ เรามีอะไรเราก็ค่อยๆไขไปนะคะ รับของรางวัลด้วยนะ เนี่ยแหละที่แม่บอกเนี่ย อีเฟิร์หมินตัวนี้มันด้านนี้แม่ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย skin สีเงินอีกแค่40กว่านะคะ ได้แล้ว เฮ้ย แรงมาก แรงมาก หนูแม่ได้อีเฟิงหมินสีเขียวแล้ว อุ้ย อุ้ยดูดิ แรงมาก อุ้ย เป็นคลิปนี้ที่สุดยอดมากเลยนะคะอุ้ย ดีใจจังเลย อันนี้ก็แรเหมือนกันนะเด็กๆอันนี้ก็ตัวนี่ก็แรเหมือนกันนะเป็นโกเหมือนกันนะแม่เปิดได้มา แต่มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ อันนี้จะไม่ได้แรเท่าไหร่มันก็จะแรเฉยๆแต่สีโกเนี่ยจะแรมากแล้วก็ต้องเปิดเยอะนะคะ มันก็จะมีลายอื่นด้วยนะแต่ว่าของแม่จะแรกว่านะสีเงินจะไม่แรเท่าไหร่เท่าแพลตินัมนะคะเด็กๆอ๋อนี่ไงสีเงินอันนี้แต่ถ้าเป็นแพลตินัมจะเป็นแบบนี้คล้ายๆโกนะคะ ก็จะแรไปอีกเหรอฉันไม่ไหวหรอก ฉันว่าชุดฉันสวยแล้วละสีม่วงนะคะ นะแม่ชอบแนวจักรวาลกาแล็กซี่นะคะโอเคเราจบแล้วแม่ดีใจสุดๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะดูซิว่าแม่จะมารอดชีวิตจาก ผีปีศาจใน Dead by Daylight อีกไหมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะรักเด็กๆทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะเย้